โรงเรียนชายล้วนยุคนั้นอ่ะเจอผู้หญิงแล้วคือแบบเป๋๊ะเจอมืออยู่ไม่สุกเลยอ่ะจริงเจอผู้หญิงโปบมือแบบเงานเราอยู่ตรงไหนวะคือมันจะดูเก๊กเป็นพิเศษสวัสดีครับคุยกับน้องๆทำไมพี่สุภาพจังเลยอ่ะคือการไหว้เนี่ยสวัสดีครับที่แสดงมารยาทที่ดีอ๋อไหว้ไหว้เออ อ่ะแล้วก่อนที่เราจะพูดกันเรื่องนี้นะครับก็อยากจะฝากคนที่ดูคลิปนี้ช่วยพวกเราหน่อยก็คือกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งหน่องติ๊งหน่องให้พวกเราหน่อยให้พวกเราก่อนจะไปดูกันวันนี้นะครับพี่เว่งกับพี่เติร์สเนี่ยพวกเราสองคนนะมีสิ่งที่เหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือหล่อไม่ใช่นะไม่เหมือนนะทำไมผมยอมแล้วก็ผมไม่หลอกผมน่ารักจริง พี่ใช้คำว่าน่ารักกับตัวเองเลยเหรอผู้หญิงก็พูดผู้หญิงพูดด้วยผู้หญิงพูดผู้หญิงนีใครก็หลายๆคนในอดีตพูดเธอไม่หล่อนะแต่เธอน่ารัก ประเด็นที่เราพูดก็คือเราสองคนมาจากโรงเรียนชายล้วนท็อปปิกวันนี้มันก็เลยเปรียบเทียบระหว่างตอนเรียนชายล้วนกับโรงเรียนสหะมันต่างกันเออมันต่างกันอย่างไรเฮราเราก็เลยเอาคนที่อยู่ในสหะเคยเรียนสหะมานั่งคุยกับเราด้วยเพราะรายการวันนี้เราจะมี3าคนเชิญทรรชนคนกล้าครับอ่าสวัสดีครับอ่านี่เขาของกินมาด้วยเพราะเดี๋ยวเราจะดูไม่ออกว่ารายการเรากินไปคุยไปกินไปคุยไปองมีขนมคืองี้ดุมบอกว่ายังไงพี่ก็ต้องกินอันนี้ไม่ได้เราไม่ได้โฆษณามามมงมาม่าอะไรหรอก อ๋อนี่เราไม่ได้รับตังค์จากเขาหรอเนี่ยรับก็ดีถ <ปะ S 2> ือว<ะ>่าช่วยจ้างหน่อยเราจะมาคุยกันดุ้งอยู่ในฝ่ายสหะที่<ม>เออเคยเจออย่างนั้นอย่างนี้ส่วนเราอยู่ในคนที่เนียนชายล้วนมาเสียดายน่าจะมีผู้หญิงที่อยู่สห,ห,หวน,นเนาะอออางนี้น้องๆคนไหนที่อยู่เป็นผู้หญิงอยู่สะหะอยู่หญิงล้วนก็ีคอมเมนต์มาหน่อยคือโรงเรียนผมอะเป็นชายล้วนที่อยู่ติดกับหญิงล้วนก็คือมีการแอบดูอะ จริงเหรคือมันเห็นการสมมติอยู่บนตึกเรียนเราจะเห็นอ๋อตึกเรียนเห็นตึกเรียนเออในห้องน้ำภาพในภาพในหัวผมนี่คือกำแพงติดกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีรูเพราะนั้นผมก็จะไม่ได้แบบ เรียกว่าไงอ่ะคุยกับผู้หญิงพอได้ไม่เหมือนกับพี่เองคือนี่อยู่เป็นชายล้วนแล้วย่ใไปไม่ใช่ป่าบ้าเลยแหะโรงเรียนที่โรงเรียนผู้ดีโรงเรียนที่เป็นแบบแมนแที่อยู่กันนใจกลางโรงเรียนที่ผู้ดีพูดถึงโรงเรียนกูอยู่มึงจะมาแทรกอะไรอ่ะผมไม่ชอบอ่ะจะมาเกี่ยวอะไรกับผู้ดีเหมือนกันอ่ะที่จะพูดเมื่อกี้คือพี่ที่อยู่ชายล้วนเนี่ยแทบจะไม่มีประสบการณ์หรือว่าอะไรที่จะคุยกับผู้หญิงในวัยเดียวกันเลยอ่ะคือเจอผู้หญิงนี่ออกอาการกลัวเลยอ่ะเหมือนกันที่นั่นอไม่ประมาด้วยกลัวสมมติดนเป็นผู้หญิง สมัยนี้นะดุมเปไงสมัยก่อนคือคอนโทรเสียงไม่ได้เธอเสียงเพี้ยนใช่ไหมเสียงใหญ่ตกใจแต่แต่อันนี้จะเป็นในในในผู้หญิงที่รุ่นเดียวกันปัรุ่นเดียวกันไม่รู้ผู้หญิงสมัยนี้เป็นมานะเด็กผู้หญิงสมัยนี้หรือเด็กผู้ชายสมัยนี้เป็นหรือเปล่าเพราะโลกมันมันเหมือนมีอินเทอร์เน็ตมีเรอที่คุยกันง่ายขึ้นแต่สมัยพวกเราเนี่ยไม่มีไงโรงเรียนชายล้วนยุคนั้นอ่ะเจอผู้หญิงแล้วคือแบบเป๊ะไม่เป็นตัวเองเจอมืออยู่ไม่สุดเลยอปจริงเจอผู้หญิงปุ๊บมือแบบ นนะก็ดูตรงไหวคือมันจะดูเก๊กเป็นพิเศษใช่มันจะดูเก๊กจริงตาลืมกระพริบลืมกระพริบตาอย่างนี้เลยจะดูแบบเงี้ยเงี้ยแบบเก๊กๆหน่อยอ่ะออกมันอัตโนมัติเลยอ่ะอัตโนมัติมันนั่มันไม่ปกติอ่ะนั่งคุยกันอย่างเงี้ยมีหญิงเดินผ่านถ้าเป็นชายยถ้าเป็นชายรถเพื่อนเพื่อนกันเฮ้ยเฮ้ยกี่คะแนนกี่คะแนนส่วนใหญ่แบบถ้าผมกับเพื่อนตอนนู้นออกแนวเก๊กๆมากกว่าจะมีเดินผ่านห่วงรอหุ่นั่งเดินผ่านเสร็จ ย่างนี้สังเกตไหมว่าการจับผมเนี่ยคือการแสดงออกว่าประมาทใช่ใช่ถูกไหมแต่ว่าปัจจุบันกูจับบ่อยนะสดงออกว่าผมเสียทรงคือสมัยชายรู้ว่าเนี่ยคนมีแฟนนี่ถือว่าเทพเลยตอนมต้นน่ะคือแบบว่าเฮ้ยมีแฟนเหรอใครวะมึงเก๋งอะเขามีเพื่อนไหมอ๋อเพราะมันหะายาก มันไม่ได้หาได้ในโรงเรียนถามว่าในมุมมองสหักมันมีแฟนมันก็เฉยเฉยแบบถ้าถ้าถ้าเป็นเด็กนะสมัยนี้มีแล้วจะไม่ไม่ล้อแต่สมัยก่อนผมเชื่อว่าหลายๆคนคือจะโตล้อเราจะต้องห้ามบอกบอกใครว่าเราคุยกันเขาเรียกอะไรแรกแรกพบเออไม่ไม่ใช่ครับเพราะเป็นรักรักแรกปีเลิฟปีเลิฟมันจะโนล้อห้ามให้ใครรู้พอโตมาสักมห้าม6กอันเนี้ยเออมีแฟนแล้วถึงวะทศของพี่นี่คือต้องมต้นนะถ้ามีแฟนตอนมต้นนี่แบบ มันมีแฟนแล้วว่ะเจ๋งฮะแล้วแล้วที่ถือกันคืออะไรปะบอกอาจารย์ครูครูครับนี่มีแฟนครับผมเขามีแฟนแล้วนะครับครูครูรู้ยังครับตอนตอนชายล้วนนะอยู่กับเพื่อนนะเล่นอะไรกันโดดถีบกันบ้างเล่นหักนิ้วดิบระก่อบ้างมันจะเป็นความรุนแรงใช่ป่ะนึกแก๊งแรงมากแก๊งแรงแก๊งแรงจับแก้ผ้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแก้เพศที่สามโรงเรียนชายล้วนทุกโรงเรียนอะ แต่ละรุ่นหนัะจะมีแก๊งแลแก๊งนางฟ้าที่เขาต้องจับกลุ่มกันที่ตลกก็คือโรงเรียนชายร้วก็ต้องแก้งถูกไหมแก้งคนพวกเนี้ยก็มคนที่ใส่แบบทำหาแเน้งแก้งแล้วเขาไม่ใช่ไหมแล้วก็สนุกแล้วแต่จริงก็เป็นเพื่อนกันแหละใช่สมัยก่อนมันใครเป็นเศทีสามแบบเป็นตุ้ดเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็จะมีล้อมีอะไรบ้างสมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เป็นปกติมากๆแล้ว่เพื่อนเพื่อนเราก็เป็นคนอย่างนี้กันเยอะแยะใช่ท่านในมุมมองสะก็มีมีเหมือนกันหมดแต่ เลเวลความแรงผมว่ามันอยู่ที่สังคมเหมือนกันไม่ใช่แต่หน้าแบบมึงแรงแน่กูรู้เลยอาจจะเอาปืนจ่อกันอะไรเงี้ยเอาปืนลมยิงตาเออเาไม้หน้าสาวฟาดหัวกันเลยเงงไตัใช่ใช่ล้อเขาใช่ไหมเอาจริงๆตไปผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยชอบล้อรู้สึกอยากจะปกป้องด้วยซ้ำแบบใครกูเลยตอนเด็กจะตัวใหญ่แล้วแบบใครที่โดนแบบรังแกอะไรแบบผมจะเริ่มแบบเฮ้ยแบบยุดยุ่งมึงหน้าไปตำรวจนะแล้วทุกคนมันก็จะแบบไอ้ที่นี่ตัวใหญ่ไม่อยากยุ่มึงแต่งตัวใจนี้แบบไม่กล้าบอส แต่ถ้าหน้าเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าหน้าเป็นโจ๊ ปันสิ่งที่ชายลุ้นโหยหาโหยหาเพศตรงทางเพราะนั้นเราทำได้ยังไงคือหนังโป๊ไปใช่ดิเรียนพิเศษอันนั้นมันคือสิ่งที่เราไม่ได้สัมผัสไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับเขางั้นเราเลยต้องหาที่ที่มีผู้หญิงทำแบบผมนะยุผมคือต้องไปเรียนสยามซึ่งปัจจุบันก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละไปเรียนสยามแล้วก็จาได้เลยเข้าไปครั้งแรกเลยปรากฏเจอแบบเนื้เนื้อแบบทุกคนตั้งใจเรียนหมดแล้วก็คือเข้าแค่ครั้งเดียวอ่ะเลยไม่ไปเลยไม่ไปอีกเลยมันมีทางเดียวที่เราจะไปนั่งงเรียนกับผู้้หญิได โรงเรียนพิเศษใช่ที่โรงเรียนก็มีนะเรียนพิเศษอ่ะไม่เรียนไม่มีไม่สนใจมันไม่ส่หาไงต้องไปนู่นสยามเลยแล้วนี่แหล่งหาหญิงเลยเด็กๆสมัยนั้นอ่ะคือเขาก็แต่งตัวแบบไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะเขาก็แต่งตัวแบบน่ารักน่ารักในสมัยนั้นนะค่ะไอผมก็คือแบบโบจอยนี่คือโป้มากเลยแทนจริงดอมมันโคตรสุดแล้วโปอ้ยโหแต่งนี้ได้ไงอ่ะเด็กไม่ได้อ่ะแต่งนี้มันแบบเหมือนชุดชั้นในแล้วปัจจุบันอ่ะแปะแค่หัวนมเนี้ยแล้วก็เต้นเลยแล้วหาดเศษง่ายมาก ไม่ไน้องๆที่เป็นไมม่ดูันเดนายาวชนนะครับดูทรชน2คนนี้แล้วอ,อย่าเอาเป็นยิ่งย่า่นะฮะให้ดูพี่เป็นตัวอย่างนะครับผมดูประจำนะครับดูเนี้ยแล้วพี่เว๋งก็มาเลยให้ดูด้วยเคยได้ยินว่าแบบว่าสุดท้ายเป็นสหาผู้ชายผู้หญิงก็อยู่คนละกลุ่มคนละครัอ,อยู่ดี บางคนก็สนิทกับผู้ชายเงเดียวบางคนก็มีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทส่วนใหญ่เพื่อนผู้หญิงเราสนิทเ,เพราะเราจะมีความต้องการบางอย่างผู้หญิงมันจะมีความเรียนเก่งเ,เก่งกว่าใช่แล้วเข้าวิชาไหนแนะวิชาไกด์หนังสือจะเป็นผู้หญิงใช่ผู้หญิงก็คือหน่วยช่วยเหลือเส้นแบบธนะทุน เอาแล้วลุกขึ้นมาเนี้ยตาเนี่ยก็ต้องหาแล้วผู้หญิงที่เก่งๆผมเชื่อว่าหลายๆกลุ่มนะมก็จะมีผู้หญิงมีคอยแบ็กอัพเรื่องพวกเรื่องการเรียนยเรื่องการแบบใส่ใจรอบก,กันบ้านก็ไป<า>็น่ใสยที่ละเอียดของผู้หญิงอะโดยเกตินะคือผมอะเอาจริงๆนะผมสัมผัสมา2แบบนะเพราะว่าพอมาปลายผมอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างประเทศใช่ผมอยู่มีฝรั่งมีอะไรแล้วแม่งแตกต่างกันมากเลยนะจากที่ไม่เจอเลยอะกลายเป็นเจอแบบว่า โป๊เลยอ่ะเขาไม่ได้สนใจมากมีทำผมไม่เหมือนของของไทยนี่ต้องต้องหลัมัดมียูนิฟอร์มหู่นต้องทั้นแบบนี่เลยมีน่องอ่ะมีนี่สเกิร์ตอ่ะเอาเจอเจอที่แบบโหดที่สุดก็เอาโป่งใส่ข้างบนไงีโ้โห เมาสลับข้างไม่แต่ว่าพอพอเราไปอยู่อย่างนั้นอะเรารู้เลยว่าเราเก๊กเรอถ้าย้อนเวลาไปไปได้ตกกระหวเลยมึงอยาเก๊กมากได้ไหมเติร์ดไม่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะแบบคุยทุกคนเลยคือเราไม่มีปรภาษาเก๊กเนี่ยนึกว่าออราความห่อจะออกแล้วเขาจะมาสนใจเขาก็มองเราว่าไม่พูดแล้วเขามองว่าแบบพูดไม่ได้ไอ้พวกนี้แม่งไม่พูดภาษาพูดคุยไม่รู้เรื่องคอถามว่า กินข้าวหรือยังเราก็บอกว่านอนก็คือนอนดึกอย่างเงี้ยตอบไปคนละเรื่องตอบคนละเรื่องแล้วชายล้วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะมีเรื่องไอ้นี่เยอะต่อยตีกีฬาาหากไม่ต่อยตีหรอก็ต่อยตีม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 ีกันชายต่อยผู้หญิงเนี่ยตบอุ้ยไม่มีไม่มีไม่มีอะอาจจะมีในสังคมอื่นแต่โดที่ผมเจอไม่มีนะถ้าตกตกแบบจริงจังเลยไม่มีนะแต่ถ้าแบบตกแกล่ะมันมีแกล่ะคือไงห้โหงายท้องมามมาคือแกล้งแต่ละคนไม่เหมือนกันไงหน้าแบบมึงอาจจะแกล้ง ไม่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 มีนะไม่มีเพราะส่วนใหญ่รู้สึกว่าสหะมันจะยิ่งให้เกียรติกันปฏิบัติผู้หญิงเป็นยังโดนยกของเ่ยผู้ชายเขาจะไปช่วยเลยถูกไหมถ้าเรียนก็คือจะมีความเป็นสุภาพบุรุษซึ่งความจริงโรงเรียนชายล้วนอ่ะแต่ละโรงเรียนอ่ะส่วนใหญ่จะเรียกตัวเองว่าเป็นสุภาพบุรุษอะไรกอยานุไหมของพี่ก็มีนะพี่เป็นสุภาพบุรุษผู้ชายอะไรแบบเนี้ยมันจะมีเหมือนกัน ยกตัวเองว่าเป็นสุภาพบุรุษด้วยความที่มีเลผู้ชายแต่ความจริงเป็นไม่ได้ว่าสหาอาจจะมีโอกาสในการช่วยเหลือสุภาพบุรุษออจิง,จง,จงมากมากว<อ>่าอันอยากจะถามเหมือนกันว่า ในความคิดเห็นเนี่ยโรงเรียนสหก,กับชายล้วนี่ยสังคมสมัยนี้มันเหมาะอะไรมากกว่าสําหรับพี่อะนะคิดว่าสหาดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้แบบเรียนรู้การอยู่กับเพศตรงข้ามด้วยอะเราจะได้รู้ว่าผู้ชายเป็นแบบนี้คนผู้หญิงอะเป็นอย่างนี้งุณบอกไม่ใช่แบบไปเรียนรู้ตอนโตแล้วอะความจริงเข้ามาหลายก็โตแล้วนะแต่กลับแบบการคุยผู้หญิงกลับเป็นยังเป็นรู้สึกว่าแปลกเลยปัจจุบันเนี่ยปัญหาที่เราเราคุยกันเรื่องคุณเนี่ย น่าจะน้อยลงมากๆานะเพราะว่ามันเฟซบุ๊กนู่นนี่คุยกันไลน์อะไรอย่างเงี้ยคือมันเจอกันง่ายใช่แต่อาจจะมีบางคนเหมือนกันที่ยังปรับตัวยากแน่ๆต้องมีอยู่แล้วมีผมคิดว่าแต่อาคิดว่าคิดว่าเถื่อคิดอะไรเงี้ยคิดว่าสหไปเลยน่าจะดีกว่าดีกว่าสำหรับผมนะพี่ก็คิดว่าสหน่าจะดีกว่าผมดาวว่าชัยร้วทุกคนคงพูดว่าสหดีกว่าทำไมใครจะอยากอยู่ชัยร้ว มันนั่งคิดถ้าใช้รถมันก็มีข้อดีเรงเคลื่อนฝูงไงนะแต่ว่าจิตสหามัมีเพื่อนฝูงได้นั่นแหละคือมันเราไม่ต้องกลัวแบบผู้หญิงจะเห็นหรืออะไรเงี้ยมันรถก็คือเราเล่นกันแบบใช้รถเลยหรอผู้ชายเลยใช่ขอดงเกงวิ่งเกงมีหมดอะเรื่องเรียนอะไรเล่าเถื่อเถ้อนโรงเรียนดีนะโรงเรียนพี่นะไม่ได้อะกติอะไรนะแต่ว่าขึ้นชื่อเรื่องการต่อยตีโรงเรียนที่เวีนะจริงจริงเอาเลยพูดใครใคก็รู้เรื่องเนี้ยดูแผลนี่ดูอันนี้คือโดนตีมายุงกัน ลองพูดในมุมของชายล้วนหญิงล้วนมั้งสมัยก่อนเขาคงต้องการที่จะแยกเพื่อเรื่องเกี่ยวกับเพศป่ะเลยแยกทำไมอ่ะทำไมต้องมีชายล้วนหญิงล้วนด้วยก่อนอ่ะไม่รู้นะเดามั่วๆเลยนะคิดว่าโรงเรียนเนี่มานานแล้วโรงเรียนก่อนหน้าที่ตั้งเนี่ยผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยไปเรียนผู้ชายอ่ะลูกผู้ชายสุกของไปเรียนก่อนคิดแบบว่าเด็กพี่เย่ามั่วนะคือยุคยุคอาจจะเป็นยุคที่ ผู้หญิงเนี่ยยังไม่ได้เรียนไม่ได้ออนแผู้ชายเรียนอันนี้เดานะเดานะเพราะเราไม่มีศึกษาประวัติศาสตร์นะคือเป็นทรงแบบว่าถ้าเรียนกับผู้หญิงด้วยมันจะดูแบบว่าไม่ควรมาอยู่ด้วยกันมันไม่เหมาะสมอย่างนี้ปะก็อาจจะมีผลก็ได้ไม่รู้เหมือนกันอ่ะใครมีความรู้ก็ช่วยบอกหน่อยนะเราไม่รู้เอยากรู้เหมือนกันว่าทำไมต้องมีชายล้วนหญิงล้วนน่าจะเป็นสหัาพันงนานแล้วใช่ชีวิตก็ไม่ต้องมาเขินผู้หญิงตอนโตอ่ะตอนนี้เขินไหมเขินพี่ไม่เขินเลย ไม่เขินเลยอะตอนนี้ไม่เขินเลยพุ้งตรงจะให้เหลาไหมอย่าเหลาดีกว่าไม่ต้องเหลาแม่ลิ้นด้วยอย่าเหลาดีกว่าสำหรับใครที่มีประสบการณ์เรื่องชายล้วนชหยหรือว่าหญิงล้วนเราไม่มีตัวแทนหญิงล้วนตอนนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้เราฟังด้วยนะครับแล้วก่อนจะไปนะครับก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เทพลีลาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาละบ๊ายบๆแล้ว,ไปไปลวเอาไหว,ว้สิเดี๋ยวคนที่ดูอยู่จะได้รู้สึกว่าเออผู้ใหญ่เนี่ยเขายังไหว้เราเลยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆเก๋ยที่ทำตัวน่ารักกผิดปกตินะผมน่ารักอะ่ะ